สวัสดีครับผมตั้งกล้องไว้ครับตั้งกล้องไว้อ้าว ปล่อยให้เล่นเลยกัน แล้วเล่นทั้งกวน ว่างหันซ้ำตายคือสิอยากนอน เห็นไหมเฮาเงียบลงเงียบเฮาเลยน่าดูกัน ลูกมันแม่นแม่น้องมาแล้วสิ
มาแล้วแม่มาแล้ว
มาเร็วมาเร็วมอไซค์ส่ง
เดี๋ยวจะแค่หนอก
รถแม่น้องมาแล้วมา
เอาแค่ชมน้องไปเลย
สวัสดีครับมาเร็วมาเร็ว เห็นเลย เก่งแท้ครับมาเองเลยสองคน อ้วนอ้วนนะพี่อ้วนอ้วน พี่มาสวัสดีครับกันเร็ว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 
ครับ ชอบกับแพ้เพื่อนหยาเลย ในโม่กับกินหยาไปแล้วแล้วจะเอาไป สงบอารมณ์ก่อน เดี๋ยวถือรถแม่
อย่างก้อนหินถึงรถแม่น้องก้อนดิน
ถอยถอย สงบอารมณ์ก่อนครับไปหาเมโม่ผมจะไปเมโม่ก่อน ถอย
เอาไปสงบสติอารมณ์ก่อนมาสัน
ผมมาดีแล้ว
พูดล้างมือพูดแม่ก่อนขี้ดินอยู่พูดได้ดังตุบล้างมือพูดบ้านหอดพูด
ลงมาแล้ววะ
ดีนะมือเสาบ่สี
ผมบอกแม่ขนมมาจากรถนึงเลยแค่นี้ได้เมโม่กินไปได้
ไหนก็มาดูเท
ถอย
น้องโมว่ามาอย่างอีก มาดูเท
จำได้บ่ล่ะจำได้บ่ล่ะ ไปกอดเลยนี่แม่วลีไปกอดเลย
อ้วน อ้วนจำได้ปะนี่อ้วน
บางเที่ยงนี่กำลังมาตื่นคนตื่นก็ตื่นน้ำเนาะยังคุณนอนกำลังเริ่มมาแล้วว่าน ทั้งนั้นช่วงคือสิยืนหลับ
ถอย
อ้วนอ้วน
มีอะไรมาเยอะเลยขอบคุณค่ะ
เออ
อ้วนอ้วนเห็นบ่
ถอย
ป้าออกไป
นี่
ไป
ไอ้อ้วนมันแดงอยู่สีตุ๊กตานั่นแม่ของแม่น้องมันแดงอยู่สี
โอ้ยเบิ่งเลยค่ะของเล่นแหม่ ตุ๊กตาแม่นบ่ล่ะแม่นตุ๊ก
มันแดงบ่ล่ะ
คือว่า แว่นตามาใหม่อีกแล้วนี่ค่ะนี่แว่นตามาใหม่อีกแล้ว โอ้เดี๋ยวสิยางมาหัดเดี๋ยวสิยางมาหัด
ไป ไป
ขอบคุณค่ะ โอ้
ไป เอา ไป ไปของไป ไป เอา action หน่อย action หน่อยยกขา action เอา ไป เอา เดี๋ยว เอา เฮ้ยขาหลังเนี่ยถือกล้องเนี่ย
เอาก็จะดีแต่ไปแม่แบบนี้
เดี๋ยวแม่บ่เห็นอ่ะเดี๋ยว
เอาไปใส่เรียนบ้านที่ตรง จะพูดเหนียวรดน้ำให้เด่นก่อนก็ได้
ว่าสุบาน
เมื่อวานดอก เอาสวัสดีครับก่อน
ขอบคุณครับก่อนเรียกขนมแม่น้องเด้เห็นว่าลี่เด้
ครับ
เจ้ากิเล่เห็นบ่ เจ้าบ่เจ้าบ่
คือไปแล้วเด่นตุ่มให้เราเอาผูกเด่นตุ่มให้ เอาสิ ไปเด้อไม่เรียนดอกเอาอย่างกินดอกกันเลย
ไปมา
เรียนนี่
ไป
ไปผุนไปน้ำพอ
ไปมาไปไปมา
ขณะนี้เวลา 13:14
กาแฟนะตกมันไหน
กาแฟจะเข้ามากับ
แล้วนะครับ
ไปตกมันได้กาแฟเอา
อยู่อยู่
ท่านนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาถึงก่อน แนะนำระมัดระวังเป็นพิเศษ
นี่ค่ะแม่แมวของฝากมาเต็มเลยค่ะ
ผู้สูงอายุ
เต็มกาโต๊ะเลยค่ะนี่
เอานี่เดี๋ยวแม่น้องเอามาอยู่ได้ละอันเนี่ย
ร่างกายไม่แข็งแรง
ไม่หยัง
หอมใหญ่นึกว่าลืม
ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับต้อง
โอ้ เตรียมเครื่องครัวมาเสียบบาร์บีคิวเองเลยค่ะนี่
ช่วย ดูแลข้างๆม้านั่ง
เฮ้ยไลฟ์สดเป็นเซ
บ่ถ่ายคลิป
จะเป็นม้าคอนกรีตแบบยาวเรียงต่อกัน
โอ้ไลฟ์สด
นี่ค่ะของฝากจากแม่แม่นะคะไก่กับมี่ค่ะนี่
ดังนั้น จึงขออนุญาตให้เป็นข้อมูลกับท่านนักท่องเที่ยวได้โปรดระมัดระวัง
ของบาทงามเลยค่ะนี่
ท่านที่มากับชาวต่างชาติได้อธิบายบอกเขาด้วยนะครับว่า
โอ้ยมาผักที่กิน
การออกแบบ
อย่างนี้ว่ามีขาย
ให้กลมกลืนเข้ากับท้องที่
นี่ โอ้ยของกินส่วนนี้แม่ขอบคุณหลายๆค่ะนี่
ธรรมชาติ จึงมีหิน จึงมีดินมีกองทราย
ตุนไปตุนมามันหลายกินหลายกิน
การนั่งชมจะได้อรรถรสอยู่นะครับแต่ไม่สะดวก
นั่นแหละไปบอกนัดกันเลย
ในเรื่องของการ
น้ำจิ้มอันนี้หมู
เดินไปเดินมา ดังนั้นต้องระมัดระวังผู้ที่จะลงไปร่วมป้อนอาหารช้าง
ชอบมือลูก
ด้านล่างต้องระมัดระวังนะครับมันจะลื่นไปตามก้อนหินนะครับ
ว่าอาหารต่าง แม่กับลูก แต่หินมันไหลลื่นกับหินเนาะ
และท่านอาจจะล้มได้ครับล้มได้เพราะฉะนั้นก็
คนแม่กาตาเรือ ร่ม แม่กับลูกเนี่ย
ต้องดูแลตัวเองนะครับระมัดระวังระวังอาจจะยังไม่ต้องไป
ต้นเขานิ้ว ดูหนังดีๆแม่สม
ร่วมสนุกกับช้างก็ได้นะครับนั่งดูอยู่
หลอกมันเนาะ อุ้มลูกไปมัน
เป็นหยัง
เห็นหน้าผาเห็นบอมมันหินมันผ้ามือดินไหม
บน ม้าคอนกรีตนะครับ
นี่ค่ะของฝากเยอะแยะเ
พื้นเรียบมันกับบ่มุน
เพื่อป้องกัน
ลยค่ะ
การหกล้มสะดุดล้มลื่นล้ม
เบิ่งอ้วนมีความสุขค่ะนี่
คนก็เขาหนังเขาดีนะหนังเขาดีมันก็เลย นี่เนาะ เขาบอก
ส่วนนักท่องเที่ยวที่มาตั้งใจจะนั่งช้างก็ขอแนะนำนะครับจุดนั่งช้าง
ข้าวอ้วนตัว อ้วนข้าว ของ ของเขามีได้เลย
อยู่ด้านข้างทิศเหนือขององค์พระพิฆเนศ
จะมาให้พ่อพูดจบ
นั่งช้างหนึ่งรอบ ผู้ใหญ่100 บาท เด็ก20 บาท ส่วนชาวต่างชาติจะมีค่าใช้จ่าย200 บาทต่อการนั่งช้างหนึ่งรอบนะครับให้ช้างพาเที่ยวช้างพาเดินชมภายในโครงการ
โอ้ยอ้วนตกมันเท่ๆแล้ว จะว่านี่อันนี้เอาเอฟเอากล้วยไปก่อน
ได้ถ่ายรูปสวยๆงามๆไปด้วยนะครับ
สมสร้างมาว่าท่านได้แกะทำได้นี่
หรือท่านที่มาเพื่ออยากจะซื้อหาของที่ระลึกและอุดหนุน
ยกขึ้นรถเลย
สินค้าชุมชน
นั่น
สินค้าท้องถิ่น สินค้าแฮนด์เมด
คนกินน้ำ
งาช้างแกะ
ตัวนี้
เฮ้ยคน
สลักเป็นเครื่อง
น้ำเนี่ย
จะสิเด็ก
ประดับติดตัวสวยงามได้ทั้งต่างหู
แมวนี่
ยี่สร้อย
จะไปแม่จะเอากล้วยเอาอันนั้นมากับตะกร้ามา
กำไลข้อมือแหวนต่างๆซึ่งมีทั้งงาช้างและหางช้าง
แต่ ผู้ชายน่ะหลายเบิด
ให้คนกินน้ำ
แท้ๆเลยนะครับ
พระเยซูมากกับปอน
อยู่ตั้งแต่โซนประตูเลี้ยวเข้าจากลาดยางมาร้านค้าเดิมๆ
อ้วน บ่กินขนมปังอุ้ยอุ้ยยาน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 บ่กล้าบ่กล้ายานยานยาน
ก็ยังมีขายอยู่ ไปจนถึงโซนภายในโครงการโลกของช้างก็
บ่กินขนมปัง
เอาตัวนี้ก็ได้
จะมีแผงชั่วคราว
เอา
เรียงยาวไปจนสุด
มีขนมอันนี้
นักท่องเที่ยวเลือกชมและเลือกซื้อได้โดยสะดวกนะครับช่วงก่อน ที่จะไปชมการแสดง
ตัวนี้มันไม่กระท่อมมันมันก็ระเบิด
นะครับ
บ่น้ำลำไย
ไก่ น้ำลำไยโอ้ยบอกจังซี่
อะไรเนี่ย ทำได้
กระท่อม
นี่เลยเนาะ
พ่อกระถามหาแต่กระท่อมเลย
กินได้เลย แล้วอยู่อีหยังกินใหญ่
เรียนบอกกล้วยสิมาหอดมื้อแลงกล้วย
นักท่องเที่ยวที่เป็นผู้สูงอายุ
เตากล้วย
มามาสวัสดีแม่ๆด้วยครับเด้อเอา
จะป้อนอาหารเลี้ยงช้าง
ได้
อ่านยังไง
ขอแนะนำให้ป้อนตรงจุด
เอ๊ะเขียว จะไล่
ไข่
ใช้คลิปสีว่าจะไล่สด
นั่งช้างนะครับเป็นพื้นที่ราบเรียบ มีราวเหล็กกั้น
บางที
มี จ้าหน้าที่คอย
อ้วนซิมผสมเลยเด้ออ้วน
ดูแล จะปลอดภัยกว่า แต่ถ้าไปร่วมป้อนอาหารที่สนามแสดงช้างปัจจุบัน
ก็ต้องกินหลายเพราะว่าอ้วนแล้ว
พื้นมันมีความลาดเอียงหลุมบ่อก้อนหินใหญ่ก้อนหินเล็กจะพาท่านสะดุดลื่นล้มนะครับ ยังไงก็ขอให้ท่านได้
ขอกินน้ำสิตกมันบ่นอ
ระมัดระวังนะครับได้ระมัดระวังและก็ปฏิบัติตามคำแนะนำ
ไปเลยจ้าแม่ไปเลยป่อนเลยไปยัง
ท่านจะปลอดภัยนะครับ
เอาแม่ออลี่มา
เขาให้ลูกชายกินได้แหละขนมปังไงว่าไงคือกินขนม
ผู้สูงอายุนี่แนะนำให้ป้อนที่จุดนั่งช้างจะดีกว่านะครับมีอ้อยอยู่มัดละ
คนก็หิวเด้อเนาะอ้วน
20 บาท นะครับ ช้างที่ท่านนั่ง
ครับก่อนครับก่อน
ครับครับ
ท่านก็ป้อนได้เลย
เสียงก่อนเสียง
หรือท่านไม่จำเป็นต้องไปนั่งท่านก็อยากป้อนก็ซื้ออ้อย
สมหวานแห้งอ่ะ
หวานอยู่จ้ะ
มัดละ 20 บาทตรงจุดนั่งช้าง
ครับครับครับทำน้ำเลย
ไปป้อนให้ช้างกินถ่ายรูปกับช้างใกล้ๆได้เหมือนกันนะครับ
ขอตรงๆได้งวดนี่ มือวันพระนี่
เพิ่นอยากจับ
ครับครับครับก่อน
แม่นว่าโอ
ครับก่อน
เดี๋ยวเพิ่นอยากจับ
้ย วนก็ว่าอยู่จังนั้นนี่
มาเลยมื้ออื่นอยู่เป็นจั่งใดบุ เพิ่นอยากบ่ให้เพิ่นจับเนาะ
อย่างนั้น
อืม
เสียงมาเป็นตะเกียบแท้
มาแล้วค่ะฮอดแล้ว
แม่น้องป้อนแล้วแม่น้องแม่น
มาฮอดกับป้อนเลยค่ะนี่
อ้วนให้ขาไกลนะอ้วนให้เบิ่งแหน่เร็วๆ
จังมาไปเป็นหมู่
อี
อาจจะป้อนมาเล่นนะแนวเล่นคือบ่มีแนวโลก
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงกลางเดือนมีนาคม
แม่น้องป้อนเบิดมื้อแท้
มีคณะครูจากโรงเรียนต่างๆจังหวัดใกล้เคียงแจ้งความประสงค์นำพานักเรียนเข้ามา
เกิดมันเยอะเหยียด เนี่ยมันได้
ทัศนศึกษา
ยังบ่ทันได้เหยียบ
ภาคเช้า
นึ่งหรือทอดก็ได้แล้วแต่
วันจันทร์ถึงศุกร์
ครับงามครับงาม
เป็นจำนวนมากนะครับ
เหยียบละเอาแม่น้อง
ดังนั้นก็อนุญาตให้เป็นข้อมูลกับนักท่องเที่ยวที่อยากจะมาเที่ยวชม ในช่วงเช้าจันทร์ถึงศุกร์ ท่านอาจจะไม่มีที่นั่งนะครับ เพราะเด็กมาแต่ละวันก็800 ถึง 1,000 คนในบางวันโดยเฉพาะวันพฤหัสบดีกับวันศุกร์ จะมีเข้ามาทัศนศึกษาจำนวนมาก
อ้วน
จากนี้ไปก็แจ้งความประสงค์มา จนถึง 16 มีนาคมไปแล้วนะครับ มาไกลๆสุดก็จังหวัดนครราชสีมาทั้งเขตรอยต่อและไกลออกไปจนถึงในตัวเมือง
กินน้ำมันหมูเนี่ย
ก็ถือได้ว่า ให้ข้อมูลกับทุกท่านได้ทราบเป็นการล่วงหน้าถ้าเผื่อจะแนะนำญาติมิตรพี่น้องเพื่อนพ้องเข้ามาเที่ยวชมในวันจันทร์ถึงวันศุกร์
คือแม่น้อย เอ้ยแม่น้อย
ท่านอาจจะ ไม่ได้นั่งนะครับ ในรอบเช้า สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้อยู่ในการกำกับดูแลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์และก็ กำลังเป็นที่นิยม ในการนำพานักเรียนเข้ามาทัศนศึกษาหาความรู้ได้ทั้งความรู้ได้ความสนุกสนานเพลิดเพลินความบันเทิง นะครับ จึง มีคนเข้ามาท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากและที่สำคัญคือ
ยกมายก
สามารถไปกลับได้ในวันเดียวมาแล้วก็กลับถึงบ้านไม่ค่ำอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ยกมายก
นี่สองฝั่งนี่ให้หลาน
จึงเป็นแหล่งที่ คณะครูเลือกนำพาเด็ก
ก๋วยเตี๋ยวมาให้พระเอก
เข้ามาทัศนศึกษานะครับ
พระเอกคัดเปลือกของคุณเลย
ก็ด้วยเหตุผลว่าไปกลับได้ในวันเดียวนั่นเอง
ก๋วยเตี๋ยวกินอันนี้ไม่
แล้วก็สะดวกสบายและเด็กๆก็สนุกสนานกับช้างนะครับ
เดี๋ยวซื้อน้ำสามดอก
ดังนั้นวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ขออนุญาตแจ้งให้ท่านทราบก่อนว่าภาคเช้าจันทร์ถึงศุกร์ จะมีนักเรียนมาทุกวันนะครับ จนภาคบ่ายจะสบายๆก็จะมีมาบ้างแต่ก็เป็นประปราย จึงขออนุญาตให้ข้อมูลไปยังท่านนักท่องเที่ยวที่อาจจะเป็นผู้บริหาร สถานศึกษา เป็นครูที่รับผิดชอบในการจัดโครงการทัศนศึกษาถ้าจะมา ก็แนะนำว่า ถ่ายโอนถ่ายแบ่งมาช่วงบ่ายบ้างก็ได้นะครับ ช่วงบ่ายจะเป็นการแสดงเวลาบ่าย 2 โมงตรง จบลงบ่าย 3ก็เดินทางไปต่อได้เลยนะครับ ถึงบ้านก็ไม่มืดไม่ค่ำถ้าอยู่ในเขตจังหวัดศรีสะเกษจังหวัดร้อยเอ็ดยโสธรมหาสารคาม
หอใจเหรอเนาะกับเราอ้วน มีครับมี
นะครับ
นี่เฮ็ดมาอยู่นี่
ใกล้เคียงขนาดนี้นะครับมาบ้าง
น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่
ไอ้น้องอันพิมพ์ล่าสุดอัน
ในช่วงบ่ายบ้างก็ได้นะครับ
เรื่องสอเขียนคิวแล้วก็มิดเลย แล้วก็บ่ได้ยินเสียงอีกเลย
ต้องไปซื้อพริกกับพริกหยวก อยู่ในบ้านมีบ่
นึกว่าสิแจกมื้ออื้อลงค่ะ
ไป
เข้าใจว่า
ก็ได้ว่าก็เลยบ่เปล่าอยู่
เลยบ่ฟ้าวแล้วเนาะ
ก็ไม่ได้เกี่ยวงานให้มือเนาะ
อ้วนหมอเอ้ยแล้วอ้วนอาบน้ำอาบน้ำ อาบน้ำเองงานแล้วแล้วแล้ว
ตามใจ
ว่าได้ยินเสียงหัวเราเจียดเลยเนาะบ่ได้ไปเฮ็ดงาน แก้ว เรื่องพี่น้องมันจะแซ่บแน่
ได้ขายอยู่นี่เลยพอ
ยายเราต่ำขึ้น
มีเรื่องกัน เรื่องหนาข้าเขา เอามากุ้ง
ชอบมัน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มันยังคุณเอาไก่ที่ใส่ตู้เย็น
โอ้ยอ่อนซ่อนตุ๊กตาเด้
ยังไง